ฮัลโหลเป็นไงครับ
นั่นครับตัวอุปกรณ์ตกแต่งอะครับจะเลือกสเปคยังไงบ้างอย่างเช่นตัวฟิล์มอะฟิล์มอยากได้ความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์
พี่ผมอยากได้60แล้วก็ข้างหน้า80แล้วก็ข้างหน้า60อะมันจะมืดไปไหมครับ
โอเค ก็ถามว่ามืดไหมก็มืดแต่ว่าถ้าเกิดสายตานั้นยังโอเคอยู่ไม่ต้องใส่แว่นแบบพี่อะก็ยังไหวอยู่แหละครับของพี่มันไม่ไหวแล้ว
เออ เออผมต้องใส่แว่นครับสตาร์สั้นอยู่กลางคืนขับไม่ได้อะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> ก็60-80กลางวันไม่มีปัญหาแล้วแหละครับก็จะมีแค่ช่วงกลางคืนหรือฝนตกอะไรเงี้ยนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดธรรมดาก็ยังใช้กันได้อยู่อะครับ แต่มันจะสวยไง
อืมงั้นผมเป็น60รอบเออมันสวยดีนะครับ
ใช่
ถ้า60รอบคันมันจะโล่งไปไหมครับ
ก็ไม่นะคือด้วยความที่เป็นฟิล์มเซรามิกอะครับมันก็จะมีความมืดในตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้มืดหน่อยสัก60ทั้งคันอะก็โอเค
โล่ง งั้นผมไป60ทั้งคันก็ได้ครับแต่ถ้า 40ข้างหน้ามันจะสว่างไปใช่ไหมครับ
เนาะ มันก็สดจริงๆไม่หรอกครับแต่ว่าพี่ว่ารถสีดำอะใส่สีดำแล้วมันสวยเล็กอย่างหนึ่งถ้าเกิดแดดแรงอะก็บานหน้ามันเป็นบานที่อาจจะแบบกว้างสุดอะถ้าได้เข้มหน่อยก็ดี
ครับครับงั้นก็60รอบคันครับพี่จริงๆผมอยากได้60
โอเค
80แต่ว่า
อืม
กลัวมองกระจกข้างไม่เห็น
เออใช่
<laughs> เพราะเคยขับรถน้องแล้วมันมองไม่เห็นนะครับพี่
อ๋อ โอเคงั้นอาการน่าจะเป็นเหมือนว่า80มันจะค่อนข้างมืดนิดนึงครับ แต่งรถเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็จะส่งมอบรถครับก็ลูกค้ากำลังจะมารับรถนะครับพอดีผมไปกลับจากสัมมนามาเลยไม่ทันได้ดูรถเท่าไหร่เลยวันนี้ก็เลยจะมาตรวจรถกันก่อนนะครับว่าก่อนส่งมอบแล้วเนี่ยรถหน้าตาเป็นยังไงเพราะลูกค้าแต่งมาค่อนข้างจะแบบว่า นี่มีเรื่องแต่งอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับนี่ดูสวยงามรุ่น E ดูแพงขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่งอะไรบ้างครับ เริ่มจากภายนอกของรุ่น E นะครับรุ่นนี้ก็มีการใส่สเกิร์ตนะครับของในส่วนตัว Maximus รุ่น GT เข้าไปนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปลูกค้าไปเปลี่ยนแม็กนะก็จะดูหล่อเท่ขึ้นมาเลยนะครับจริงๆถ้าเกิดได้ล้อโทนเข้มๆสีออกดำรมดำเนี่ยก็จะทำให้ดูรถมีความดุมากยิ่งขึ้นนะครับ ฟิล์มนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว 60% รอบคันเลยเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับแล้วก็มีคิ้วกันสาดติดตั้งเข้าไป รุ่น E มีไฟเลี้ยวกระจกข้างแล้วนะครับ เบาะเนี่ยเป็นหนังดำด้ายแดงนะครับแล้วก็มีคิ้วบันไดสแตนเลสนะครับติดตั้งไปให้ นี่ดังด้ายแดงนะครับออกแนวสปอร์ตนะครับแล้วก็จอ Android พร้อมกล้องถอยนะครับติดตั้งไปให้ รุ่นนี้เป็น Push Start แล้วนะครับเป็นตัว Minor Change ก็จะได้ Push Start ได้ Airbag 6 ใบนะครับแอร์ยังเป็น manual อยู่แต่ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยเพราะว่า Airbag 6 จุดเนี่ยได้ระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างครบแล้ว รูปลักษณ์หน้าตาของเบาะด้านหลังนะครับ มีที่ใส่ของในส่วนของตัวเบาะด้านหน้าหลังเบาะหน้าด้วย หน้าตาด้านหลังของตัวสปอยเลอร์หลังนะครับชุดแต่งหลังดู ออกมาท่อสีเนี่ยสวยงามเชียว คนออกแบบก็ออกแบบเก่งเนาะชุดแต่งออกมาแล้วดูแบบสปอร์ตสวยเลย นี่นะในส่วนของตัวถาดท้ายถาดวางของท้ายรถนะครับแล้วก็วิทยุตัวเดิมเนี่ยจะเหมือนของรุ่น Kicks E เลยเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ หน้าตาของตัวรีโมทเป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นตัวเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นดูเป็น เวอร์ชันใหม่ที่สุดแล้วของนิสสันและรีโมทรุ่นนี้แล้วก็จะเป็นต้นแบบของรีโมทในรุ่นต่อๆไปแล้วที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้นะครับปุ่มก็มีล็อกรถปลดล็อกรถนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายเนี่ยเปิดฝาท้ายแล้วก็กด ฝาท้ายก็จะเปิด แบบนี้นะครับ โปรโมชั่นของคันนี้ลูกค้าครับเลือกดอกเบี้ย 0% นั่นหมายความว่าลูกค้าก็ดาวน์ 25% ครับดาวน์ 25% ก็อยู่ประมาณ 140,000 นะครับแล้วก็ผ่อน 0% 4 ปีนั่นเองนะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งที่มีเข้าไปให้นั่นเอง นี่นะครับหนังพยางกระดุมก็ตัดเข้ารูปเป็นพยางกระดุมให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอที่ติดตั้งไปนะครับ หน้าจอแบบนี้ Alpha Acoustic ก็เหมือนกับที่ติดตั้งไปให้ในรุ่นคลิกนะครับก็จะเป็นสเปคเดียวกันตัว 10 นิ้วเลยก็สามารถดูอะไรมันก็จะมีขนาดจอที่ดูได้อย่างชัดเจนเลยเนี่ยยิ่งพอเป็น Almera มันไซส์ ตัวรถมันเล็กกว่าคลิกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจอใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับนี่ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยเล่น หน้าจอแสดงผลของตัวรุ่น E ก็หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะเป็นแบบอนาล็อกหน่อยก็เป็นวัดรอบด้านซ้ายวัดความเร็วด้านขวานะครับ ปุ่ม VDC การตั้งค่านะครับพวงมาลัยก็เข้าออกขึ้นลงได้4ทิศทางเหมือนกันแหละสมัยก่อนเนี่ยรถก็จะได้แค่2ทิศทางแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้4ทิศทางก็จะปรับเข้ากับสรีระเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ลักษณะของตัวแอร์แบบนี้เป็นระบบบิดนะครับก็ใช้งานไม่ได้ยากเย็นอะไร ถ้าเทียบกับพวก EL เนี่ยพวกนี้ยังเป็นสีดำด้านอยู่ยังไม่ใช่แบบพวก piano black นะแต่งแต่ที่มันดูหรูหราพรีเมียมมาก มือจับประตูก็ไม่ได้มีแต่งสีเงิน นี่ก็มีการโปรโมทของรถรุ่นนี้นะครับตัว Almera รุ่น E อ่ะก็จะ ทำโปรโมทว่าราคา 499 แต่บอกว่าราคาเต็มคือ 549 นะครับถ้าในกรณีที่ดอกเบี้ย 0% เราต้องเป็นราคา 549 ถ้าเกิดพร้อมกับการตกแต่งแบบนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้าอย่างเช่นซื้อสดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เอาชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะลดราคาไปขายกันในราคา 499 ที่โฆษณากันถ้าเห็นใครเห็นตาม Facebook นะครับก็คือต้องสอบถามแคมเปญด้วยว่าเป็นแบบนี้ก็คือนิสสัน Almera รุ่น E รุ่นเริ่มต้นราคา 49,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าน่าใช้งานครับถ้าเราหารถราคาไม่แพงมากไปใช้งานเนี่ยก็ Almera ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าอัตราการกินน้ำมันอยู่ 20 กว่ากิโลลิตรนะครับราคา 500,000 นิดๆนะครับดอกเบี้ย 0% เนี่ยก็น่าสนใจนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจอยากปรึกษาอยากออกรถนะครับก็โทรหาได้แอดไลน์ได้นะครับยินดีให้ปรึกษานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ